สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับครูนิวัฒน์นะครับ เราอยู่ในหัวข้อเรื่องของการอบรมออนไลน์นะครับ เรื่องของ Liveworksheets นะครับซึ่งเป็นการสร้างแบบฝึกหัดนะครับ แต่เป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเข้าไปทำในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งตรงวันนี้นะครับ เราก็หลังจากที่เราได้สมัครเข้าใช้งานไปแล้วนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมจะเข้าใช้งานเนี่ย ผมจะมาทวนวิธีการเข้าใช้งานให้กับคุณครูทุกครั้งนะครับ เผื่อว่าคุณครูจะลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาถึงเราก็ search นะครับ คำว่า Live Worksheet นะครับใน Google นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์นี้นะครับ www.liveworksheets.com นะครับ คุณครูก็คลิกเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อครั้งก่อนเราสมัครไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ต้องทำการล็อกอินนะครับ ใช้ username ตรงนี้นะครับ ที่คุณครู ใส่ไว้นะครับ username หรือว่าอีเมลก็ได้ อ่ะผมใส่ username ไปนะครับ แล้วก็กรอก password นะครับ password ที่คุณครูสมัครไว้แล้วนั่นแหละครับ จำให้ดีนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ เสร็จแล้วก็ enter เข้าไปนะครับenter เข้าไปนะ ตอนนี้ตรงนี้ ขึ้นเป็น username ผมแล้วนะครับ วันนี้ลักษณะของแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คืออันที่ผมทำแล้วนะครับ เราเรียกแบบฝึกหัดประเภทนี้ว่า drop down drop down ก็คือ เป็นแบบเลื่อนนะครับ เลื่อนคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่าง เดี๋ยวเราลองมาทำอันนี้ก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับสมมุตินะ อันนี้ใส่ชื่อนะครับ ผมลองพิมพ์ชื่อนะครับอันนี้วัดนะครับ สุขพินิจ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่แล้วกันแต่นี้คำสั่งนะครับให้ choose the best answer นะครับ สมมติเป็นรูปตัวจิงโจ้นี่ครับ แล้วก็มาเลือก อันนี้เราเรียกว่าเป็นแบบ drop down นะครับ มีตัวเลือกมาให้เป็นแบบเลื่อนลงแบบนี้นะครับ ผมก็ตอบนะครับ ข้อที่2นะครับ เป็นแบบเลื่อนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ตอบนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกนะครับ อันนี้ก็ตอบนะครับ อันนี้ทำให้คุณครูดูเป็นตัวอย่างว่าเดี๋ยวแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันนะครับ พอทำเสร็จอะหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าใบนี้ของผมนะอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับของคนอื่นที่คุณครูเห็นในตัวอย่างนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมทำเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็2นะครับ ผมใช้ Microsoft Word ธรรมดาทำนะครับ ลูกเล่นก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับ เราก็ทำแค่เป็นตัวอย่างก่อน เดี๋ยวถ้าคุณครูมีเวลาเนี่ย คุณครูก็ไปฝึกทำให้มันสวยงามนะครับ จะได้ดึงดูดความสนใจของเด็กนะครับอ่ะผมทำครบหมดแล้วนะ 10 ข้อนะครับ โอเค ผมตรวจเลยนะครับ finish นะครับ ตรวจ เวลาตรวจนะครับ คุณครูมันจะขึ้นมาให้ 2 อัน หมายความว่าถ้าคุณครูเลือก check my answer นะครับ เราจะรู้คะแนนตัวเอง แต่ถ้าเราไม่ตรวจแต่เราใช้วิธีการ email my answer to my teacher เลยก็คือใช้วิธีการส่งแบบฝึกหัดเนี้ยเข้าเมลของครูเลยก็ได้นะครับ แต่นี้มันต้องเลือกอย่างเดียว งวดนี้ครั้งนี้นะครับ ขอเลือกเป็น check my answer ก่อนนะครับผมกดนะครับ check my answer นะครับ เห็นไหมมันก็ตรวจให้นะครับ 10 ข้อก็คือเต็ม 10 นะครับ ถูกทุกข้อมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเราเอาไปใช้งานจริงนะครับ ถ้ามันตรวจอย่างนี้แล้วนะครับ คุณครูอาจจะให้เด็กแคปหน้าจอเนี่ยครับ แล้วก็ส่งคุณครูก็ได้ แคปหน้าจอเนี่ยส่งก็ได้นะครับ เพราะมันจะมีชื่อมีอะไรอยู่ หรือไม่ก็คือใช้วิธีการส่งอีเมลก็ได้นะครับ แล้วแต่มีหลายวิธีนะครับ ที่จะให้เด็กส่งงานเรา อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมลองกด refresh หน้าใหม่ กด refresh ปุ๊บ มันจะกลับมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม สมมุติผมทำอีกแบบหนึ่งให้คุณครูดูนะครับ ขออนุญาตตรงนี้อาจจะใช้เวลานาน แต่ว่าอยากให้คุณครูเห็นนะครับว่าเราทำแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ผมเลือกไปก่อน ที่จำคำตอบได้นะครับ แบบนี้ ถ้าเราเลือกไปแล้วมันผิดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวแดงให้นะครับ อันนี้นะโอเค ผมลองใหม่ครับ finish ครับ ผมกด finish งวดนี้ผมไม่เช็คแล้ว ผมลองส่งอีเมลนะครับ ไปหาครูครับผมก็กด แต่นี้อีเมลผมเขาต้องใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อแล้วนะครับ แต่นี้มันก็จะมีแบบต้อง group level ต้องเป็น school subject enter your teacher email key เนี่ย ถือว่ามีเยอะเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องไปเซตตรงนู้นก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายเนี่ย เราอาจจะต้องใช้วิธีการนะครับ แคปหน้าจอเอาตรงนี้นะครับทำเสร็จแล้วแคปหน้าจอเอาก็อาจจะง่ายกว่านะครับนี่ครับใช้วิธีการทำเสร็จแบบนี้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้เอาก็จะมีชื่อมีนามสกุลอยู่นะครับ ให้เด็กทำนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะส่งอีเมลไปเนี่ย ก็อาจจะต้องไปตั้งชื่ออะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือลักษณะแบบฝึกหัดที่เราจะสร้างกันวันนี้นะครับโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เรากลับไปที่หน้าเดิมหน้านี้นะครับ ตอนนี้เวลาเราจะสร้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณครูต้องมีใบงานแบบฝึกหัด ต้องมีใบงานก่อนนะครับ โดยทำเป็น Word นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีตัวอย่างทำให้คุณครูดูนะครับ เป็นแบบนี้นะเรื่องเมื่อกี้นะครับ นี่คือตัวอย่างใบงานที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็น drop นะครับ เป็น drop down เราเรียก drop down ก็คือเป็นแบบการติ๊กลงมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งก็จะมีใส่ชื่อนามสกุลให้เด็กใส่นะครับ เว้นช่องว่างไว้แบบนี้นะครับ มี class เว้นไว้ มี number มีคำสั่ง พอดีผมสอนภาษาอังกฤษ ผมก็เลยเลือกคำสั่งใช้เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นวิชาอื่นคุณครูก็ตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้ผมใช้ Word พิมพ์นะ ก็มีเอารูปมาใส่นะครับ ตรงส่วนที่จะเป็นส่วนให้เด็กเลือกครับ คุณครูก็ทำเป็นกล่องข้อความแบบนี้ก็ได้นะครับทำเป็นสีก็ได้นะ ให้ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลักษณะข้อสอบพยายามให้อยู่ใน 10 ข้อนะครับ จะดีที่สุดทำแค่ 10 ข้อนะครับ อ่ะสมมุติว่าครูทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟล์ที่จะใช้ในการทำ ของ Live Worksheet เนี่ย คุณครูจะต้องเซฟนะครับ เป็น JPEG ไฟล์รูปภาพหรือไม่ก็ไฟล์ PDF นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับ เพราะว่าเราทำจาก Word คุณครูหลายท่านอาจจะรู้วิธีการเซฟงานเป็น PDF แล้วนะครับ อันนี้ผมทำให้สำหรับ คุณครูที่ไม่ทราบนะครับ คุณครูก็ อันนี้งานของเราอยู่ในหน้าที่ 1 นะครับ แบบนี้นะ คุณครูไปที่ไฟล์นะครับ ก็เข้าทำได้หลายวิธีนะครับ ก็ลองวิธีแรกก่อน วิธีแรกคือส่งออกนะครับ คุณครูก็กดคำว่าส่งออก ตรงนี้มันจะบอกว่า สร้าง PDF นะครับ แล้วก็กดคำว่าสร้าง PDF นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ สมมติผมเนื่องจากว่าผมตั้งชื่อไว้แล้วผมตั้งชื่อ ตั้งชื่อ เป็นอันนี้นะครับ drop down นะครับ ที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะขึ้นว่าบันทึกเป็น PDF นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าในไฟล์ผมเนี่ย ผมทำไว้หลายหน้านะครับ คุณครูก็ต้องเข้ามาเลือกข้างในนะครับ ว่าเลือกเอาเฉพาะหน้าหนึ่งนะ ไม่งั้นมันจะทำ PDF ให้ทุกหน้าเลยนะครับ เราเลือกแค่หน้าเดียวพอนะครับ หรือว่าเลือกตามแบบฝึกหัดเราหนึ่งหน้านะครับ เลือกหน้าเสร็จก็กดตกลงนะครับ แล้วเราก็ทำการจัดพิมพ์นะครับ เนื่องจากว่าของผมมีชื่อซ้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรใช่นะครับ เดี๋ยวพอมันทำการจัดพิมพ์แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นนะครับว่า พอเป็นไฟล์ PDF แล้วจะเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเป็นมันจะมีหนึ่งหน้านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกไว้หน้าเดียว ไฟล์ PDF แบบนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเอาไปใช้งาน ใน Live Worksheet นะครับ โอเคนะ นี้ย่อลงนะครับ กลับมาที่ Live Worksheet ของเรานะครับ เราจะเริ่มทำแล้วนะครับ คุณครูมาที่เมนูที่เขียนว่า Make Interactive Worksheet นะครับ เลือกคำข้างล่างนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ Get started เริ่มนะครับ พอมาถึง step แรกนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะให้เราอัปโหลด Worksheet ตัวนี้ตัวอย่างไฟล์นะครับ มันจะมีแค่ 3 แบบครับ คือจริงๆแล้วมีแค่ 2 ก็คือ PDF หรือไม่ก็ไฟล์รูปภาพนะครับ จะเป็น JPEG หรือว่า PNG ก็ได้นะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน 5 เมกนะครับ อันนี้ผมก็ไป choose ไฟล์ก่อนนะครับ choose ไฟล์เลือกไฟล์ เลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราเซฟไว้ในนี้ใช่ไหมครับ แบบฝึกหัดแรกของผมเป็น drop down นะครับ อันนี้นะ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อไว้ drop down ก็เปิดนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า upload นะครับ อัปโหลด พออัปโหลดแล้วมันจะมาหน้าจอแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เหมือนกับไฟล์ PDF ของเราเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องมือบนนี้ก่อน ตรงนี้มันจะมีอยู่ 5 อันนะครับ อันแรกซ้ายมือเนี่ยคือตัวที่เป็นตัวที่เราทำแบบฝึกหัด มันจะขึ้นเมาส์ มันจะขึ้นรูป เป็นรูปกากบาทแบบนี้นะครับ ส่วนอันที่ 2 นี้นะครับ เป็นเมนู Preview เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ อันที่ 3 นะครับ เป็นเมนูสำหรับการเซฟงานที่เราทำเสร็จ อันที่ 4 นะครับ อันนี้ต้องการ discard ก็คือลบอันนี้นะครับ ไม่เอาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตตัว background document นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ที่เราใช้ประจำก็จะมีอันนี้ 1 2 3 ส่วนใหญ่จะเป็น 3 อันนี้นะครับ 4 ด้วยก็ได้ครับเผื่อเราลบ อันนี้เป็นเครื่องหมาย undo นะครับ กับ redo นะครับ undo กับ redo นะครับ อันนี้คล้ายๆ Word นะครับ โอเคนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้ปุ๊บขั้นแรกนะครับ ตัวกากบาทเนี่ยมันจะเป็นตัวสร้างให้เรานะครับ อันแรกนะครับ ที่เราต้องสร้างให้เด็กพิมพ์ให้เราก็คือ เราเรียกว่าสร้างตัว text box อันนี้เราเรียกว่า text box นะครับ ผมจะเรียกมันว่า text box เป็นกรอบแบบนี้เลยนะครับ สร้างไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เด็กพิมพ์ข้อมูลลงไปในนี้นะครับ คุณครูก็สร้างให้ครบเลยนะครับ ถ้าไม่สร้างเด็กจะไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับ อันนี้ผมสร้างครบเลย ทั้ง name class แล้วก็ number นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกรอบๆแบบนี้ให้ ต่อมาครับ ตอนนี้เราจะทำแบบฝึกหัดประเภทที่ 1 เราเรียกว่า drop down นะครับ แบบนี้นะครับ มีให้เลือกแบบนี้นะ ที่เราลองให้ดูเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครู หลังจากที่ทำกรอบ text box ตรงนี้แล้วนะครับ เอาเมาส์นะครับ มาทำกรอบตรงที่กรอบสี่เหลี่ยมที่เราทำไว้เมื่อกี้ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ คุณครูก็ต้องพิมพ์ข้อความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าพิมพ์คำสั่งนะครับ พิมพ์คำสั่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ drop down นะครับ ใช้คำว่า choose นะครับ โอเค บางทีผมก็ลืมนะครับ เราจะใช้คำว่า choose นะครับ โอเคนะครับ แบ็กกลับไปก่อน เพราะฉะนั้นที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะ เราจะพิมพ์คำว่า choose นะครับ ตัวมันจะเล็กนิดนึง C H O O S E นะครับ ผมขยายก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นคำว่า C H O O S E นะครับ แล้วคุณครูก็ใส่โคลอนแบบนี้ แต่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ตัวเลือกลงไปนะครับ พิมพ์ตัวเลือกนะ สมมุติอันนี้ผมพิมพ์ คำว่า kangaroo นะครับ ผมพิมพ์เสร็จ 1 คำก็คือ 1 ตัวเลือกนะครับ ผมก็กดใส่เครื่องหมายทับนะครับ ผมใส่ rabbit ต่อนะครับ เป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ผมใส่คำว่า cow สมมุติแบบนี้นะ 3 ตัวนะครับ cow มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ มี choose มีเครื่องหมาย นะครับโทษที sorry มีเครื่องหมายนะครับ แบบนี้ ตอนนี้นะครับ เรามี kangaroo มี rabbit แล้วก็มี cow นะครับ ตัวมันจะเล็กนิดนึงผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเล็กนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ตัวที่มันเป็นเฉลยที่ถูกต้องของผมอะคือ kangaroo ใช่ไหมครับ คุณครูข้างหน้าคำศัพท์คำนั้นนะครับ คุณครูต้องใส่เครื่องหมายดอกจันอ่ะผมใส่แหละดอกจัน ผมใส่ดอกจันตรงข้างหน้าคำว่า kangaroo เห็นไหมครับ ใส่ดอกจัน เพื่อให้รู้ว่าคำว่า kangaroo เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะผมทำได้1ข้อแล้ว ต่อไปครับ ผมก็จะทำต่อข้อที่ 2 ก็เหมือนเดิมครับ ขีดไอ้นี่ก่อนครับ ตีกรอบทำ text box แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะ เป็นแบบนี้แล้วเราก็พิมพ์ choose เหมือนเดิมนะครับ แล้วใส่โคลอนนะครับ อันนี้ผมเป็น shark นะครับ แล้วก็เป็น dolphin นะครับ แล้วก็เป็นอะไรตัวดีล่ะ เป็น snake ละกันสมมุตินะครับ เด็กอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วผมก็มาใส่เครื่องหมายดอกจันนะครับ ข้างหน้าคำว่า dolphin เห็นไหมครับ ใส่เครื่องหมายดอกจันข้างหน้าคำว่า dolphin แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วคุณครูก็ทำแบบนี้ครับ จนกระทั่งครบทั้ง 10 ข้อ ครบทั้ง 10 ข้อนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าทำครบทั้ง 10 ข้อนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณครูขี้เกียจพิมพ์ เราใช้วิธีการ Copy เอาได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ เวลาจะ Copy นะครับ คุณครูต้องเอาเมาส์มาคลิก แล้วก็ให้มันขึ้นเป็นรูปอย่างเงี้ยกากบาท ไม่ใช่กากบาทสิ เป็นรูปลูกศรสี่มุมอย่างเงี้ยนะครับเห็นนะ ให้มันเป็นแถบสีเงี้ยครับ แล้วครูก็กดคำว่า Ctrl C Copy ครับ Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V Ctrl V แล้วมันก็จะวางให้แบบนี้นะครับ พอเมาส์เอามาวางแล้วมันเป็นรูปสี่แฉกเงี้ยคุณครูก็สามารถย้ายได้ครับ มาไว้ตรงนี้ได้อ่ะแต่เราก็ต้องมาแก้อะไรอยู่ดีครับ แก้ตัวคำตอบอยู่ดีนะครับผมแก้นะครับ อันนี้เป็นสมมติคำแรกเป็น cow นะครับ ตัวที่ 2 เป็น camel นะครับ camel ผมอันนี้เป็นคำตอบที่ถูกใส่ดอกจันนะครับ อันสุดท้ายsorry อันสุดท้ายเป็นbuffalo นะครับ แบบนี้อ่ะก็ได้อีกข้อหนึ่งแล้วนะครับ คุณครูทำแบบนี้จำไว้ว่าถ้าเป็น drop down เนี่ย เมนูตัวคำสั่งจะใช้คำว่า choose นะครับ C H O O S E choose แล้วก็ต้องตามด้วยเครื่องหมายโคลอนเสมอ ต้องมีเครื่องหมายโคลอนตลอดนะครับ แล้วก็ใส่คำศัพท์ที่จะเป็นตัวเลือกใส่ลงไปนะครับ โดยคำศัพท์ที่ถูกต้องใส่ดอกจันข้างหน้าคำศัพท์ต่อๆไปเนี่ยครับให้ใช้เครื่องหมาย slash นะครับ คุณครูจะเอามีกี่คำก็ได้นะครับ แบบนี้นะทำให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้พอเราทำไปแล้วเราจะลอง preview ดูได้ไหมได้นะครับ preview ดูกดตรงนี้ครับ กดตรงรูปแว่นเนี่ยนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ อ่ะ มันก็จะมาถึงหน้าตัวอย่างแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราทำไป 3 ข้อ มันจะขึ้นแค่ 3 ข้อเห็นไหมครับ อ่ะเราลองคลิกดูเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคำที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน ส่วนอันที่เราไม่ได้พิมพ์ไว้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือผมเข้าใจว่าตัว Live Worksheet เนี่ย มันเหมือนกับว่าเอาใบงานไฟล์ PDF ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย นะครับ มาใช้เป็นพื้นฐาน เสร็จแล้วตัวของเว็บไซต์เนี่ยครับ เขาจะมีเมนูคำสั่ง สำหรับมาให้เรานะครับทำแบบฝึกหัดประเภทต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมนำเสนอส่วนที่เป็น drop down ก็คือแบบนี้ครับ เป็นมีข้อความหรือเป็นรูปภาพมาให้ แล้วก็มีตัวเลือกเป็นคำแบบนี้ให้ เวลานักเรียนทำก็คลิกเลือกนะครับ แบบนี้คลิกเลือกนะครับ ว่าอันนี้ตรงกันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าแบบ drop down นะครับ โอเคนะ พอเราคลิกดูแล้วเราโอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเซฟ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่างั้นเราขอกลับไปแก้ทำให้เสร็จคุณครูก็กลับมาที่รูปดินสอตรงนี้นะ ดินสอตรงนี้นะครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิม คุณครูก็ทำต่อให้เสร็จนะครับ แบบนี้นะ อ่ะสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวนะครับ เรารู้วิธีการทำและใช้คำสั่งคำว่า choose นะครับ แล้วก็พิมพ์คำศัพท์ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างคำใส่เครื่องหมาย slash คำที่ถูกต้องนะครับ ใส่เครื่องหมายดอกจันเนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้นะครับ เราจะเซฟนะครับ เซฟใบงานชุดนี้นะครับ มาที่ รูปนี้นะครับ มีเครื่องหมายถูกนะครับ เราเอาเมาส์ไปคลิกไปวางนะครับ มันจะขึ้นคำว่า save นะครับ save save แล้วกดคำว่า save 1 ครั้งครับ กดปุ๊บ มันจะมาหน้านี้นะครับ คุณครู หน้านี้สำคัญมากเลย หน้านี้สำคัญนะครับ เขาถามว่า would you like to share your worksheet คุณต้องการที่จะแชร์ worksheet ไหม นะครับ ถ้าคุณครูตอบว่า yes นะครับ ก็คือหมายความว่าคุณต้องการแชร์ worksheet นี้กับคุณครูท่านอื่นนะครับ ก็คือเหมือนกับที่เราเห็นตอนก่อนหน้านี้ที่เราสามารถไปดูของคนอื่นได้นะครับ ถามว่าเราจะแชร์ไหม ตอนนี้มันก็มีกฎนะครับ ดูด้านล่างครับ warning การแชร์นะครับ คุณครูต้องระวังนะครับว่า รูปภาพที่คุณครูใช้มันต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ต้องไม่เป็นการไป copy ของคนอื่นมานะครับ พวกนี้มันก็จะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ จะทำให้ Account ของเราเนี่ย could be cancelled นะครับ อาจจะถูกยกเลิกได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณครูไม่ต้องแชร์ครับ ให้คุณครูเลือกฝั่งขวาครับ ฝั่งขวานะ ให้ keep private เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเราสามารถเซฟได้ 500 private ซึ่งเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว 11 เหลืออีกเยอะเลยใช่ไหมครับ เราใช้วิธีการ keep เป็น private ดีกว่า keep เป็น private หมายความว่าคนที่จะเห็นเนี่ยก็เฉพาะตามลิงก์ที่เราส่งไปให้ครับ แบบนี้ครับ ถ้าเราส่งลิงก์แบบนี้ไปให้เขาก็จะเจอแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ส่งลิงก์ไปให้นะครับ เขาก็จะไม่เห็นนะครับ อันนี้ปลอดภัยกว่านะครับ ผมแนะนำให้เลือกอันนี้นะครับ No I want to keep it private นะครับ คลิกเลยครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมันจะให้ตั้งชื่อของ worksheet นะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น example แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับชิ้นงานที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อครับ ผมตั้งเป็น example แล้วก็กดคำว่า save นะครับ กด save เสร็จ ใบงานเราเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือลิงก์ใบงานของเรา นี่นะครับ ลิงก์ใบงานของเรา มันก็จะมีคำสั่งถามว่าเปิด open นะครับ worksheet ของเราไหม หรือว่าจะ add to my workbooks ก็คือเราไปสร้าง workbook ไว้แล้วก็ add ใบงานเนี่ยครับ เข้าไปใส่ใน workbooks ไหม หรือว่าจะ close ปิดนะครับ อันนี้เราลอง open ดูก่อนก็ได้นะครับ open worksheet นะครับ เปิดดูนะครับ เปิดดูปุ๊บก็จะมาหน้านี้ครับ แต่เนื่องจากว่าเรายังทำไม่สำเร็จใช่ไหมมันก็เลยที่ผมทำไม่เสร็จก็เลยมีแค่นี้นะครับ ถ้าจะเอาแบบเสร็จก็คือแบบอันนี้ครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตบนหัวจะเหมือนกันเลยนะครับ บนหัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าคุณครูคลิกคำว่า add to my workbooks มันก็จะส่งชีตเนี่ยไปที่ my workbooks ที่คุณครูสร้างไว้ในเมนูตรงนี้จำได้ไหมครับ ตรงนี้มันจะมีเมนูที่เขียนว่า my workbook ถ้าคุณครูสร้างไว้ก็สามารถ add ใบงานเนี่ยมาใส่ในนี้ได้นะครับ 2 ครับสำหรับคนที่ใช้ Google Classroom นะครับ สามารถ add ไป Google Classroom ได้ด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งไปที่ Google Classroom เห็นไหมแชร์ไปที่ Classroom นะครับ เลือกชั้นเรียน พอดีในเมลผมมี Google Classroom ได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แชร์ไปนะครับไม่เอาปิดนะครับ Add to Microsoft Teams บางคนสอนโดยใช้ Microsoft Teams ใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งไปหา Microsoft Teams ให้นะครับ เพื่อที่จะแชร์ไฟล์อันเมื่อกี้นี้นะครับพอดีว่าผมไม่ได้ใช้ Microsoft Teams นะครับ ปิดไปนะครับ สมมุติว่าคุณครูเปิดมาหน้านี้แล้วครูต้องการกลับไป edit กลับไปแก้ไขนะครับ ก็กดอันนี้ หรือถ้าจะลบทิ้งก็กด remove นะครับแต่นี้ส่วนวิธีการส่งให้เด็กเข้าไปทำนะครับ ตรงนี้นะมันเป็นลิงก์อยู่นะครับ คุณครูสามารถ copy ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้นะ copy นะครับสมมุติผม copy ครับ copy เสร็จแล้ว copy นะครับ ผมลองมาวางหน้าลิงก์อื่นนะครับ ลองมาวางตรงนี้ แล้วผมก็กดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กเข้าไปเด็กก็จะเจอหน้านี้ครับ หน้าแบบนี้เลยนะครับ เด็กก็สามารถเข้าไปทำโดยการใส่ชื่อนะครับ ชื่อใส่ class number ตรงนี้ใส่ได้นะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด พอทำเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอก เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำเป็นเมลส่ง ไม่ได้ทำเป็นห้องไว้ให้เด็กเนี่ยครับ คุณครูก็อาจจะให้เด็กแคปหน้าจอครับ คือเด็กทำเสร็จในมือถือก็ให้แคปหน้าจอ ทั้งหน้าเลยครับ หน้าที่มันมีอยู่นะครับ แล้วก็ส่งเรา อาจจะส่งในกลุ่มไลน์หรือว่าส่งในอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้วิธีการแคปหน้าจอเอา แต่ถ้าคุณครูต้องการให้เด็กส่งอีเมลหาคุณครูนะครับ เดี๋ยวก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบบนี้นะ ขออนุญาตปิดนะครับ อันนี้ ผม เลิกดูแล้ว ผมไม่ดูแล้วนะครับ ก็จะปิดนะครับ ตอนนี้ พอเราจะออกมาสมมุตินะครับ เรามาดูที่ my worksheet นะครับ ตรงนี้นะครับ คุณครูมาดูอันนี้ครับเนี่ยครับ example ที่ตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้ครับ เห็นไหมครับ มาอยู่ใน my worksheet ผม นะครับ อันนี้ ตอนนี้เมื่อพอมาอยู่ใน my worksheet นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดเข้าไปนะครับ มันจะกลับมาหน้าเดิม แล้วก็สามารถ remove นะครับ ก็คือลบทิ้งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ remove ทิ้งไปเลยนะครับ โอเค ปิดนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่ จะจบคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตทบทวนนะครับ เดี๋ยวผมจะทบทวนจากอันนี้ของผมเลยมาดูที่ drop down ผมนะครับ ผมจะลองดูที่เป็น edit ให้นะครับ ทวนนะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณครูต้องไปสร้างใบงานแบบนี้นะครับ ใน Word ก่อน อันนี้ผมลองเรียก Word มาให้ดูนะครับ ผมทำใน Word ก่อนแบบนี้นะครับ แทรกรูปอะไรเรียบร้อย แล้วก็ทำสี่เหลี่ยมๆไว้สำหรับที่เราจะวาด text box แล้วก็เลื่อนลงมาเพื่อให้เด็กเห็นคำศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ ทำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟออกมาให้มันเป็นไฟล์ PDF แบบนี้นะครับ มันก็จะเซฟออกมาเป็นไฟล์ PDF แบบนี้ 1 ไฟล์ก็ 1 หน้านะครับ คุณครูแบ่งเป็นเรื่องเป็นประเภทให้ดีนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตอนที่เราทำนะครับ เราก็ต้องนำเข้าไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เรานำเข้าเนี่ยจะต้องเป็นไฟล์ PDF นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เพิ่ม text box ด้วยการตีกรอบนะครับ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมให้เราตีอยู่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมพูดถึงคำสั่งประเภท drop down drop down นะครับ drop down ก็คือแบบนี้ ตัวเลือกสามารถเลื่อนลงมาได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่า drop down นะครับ เพราะฉะนั้น เมนูคำสั่งที่ใช้ใน drop down คุณครูจำไว้เลยนะครับ ก็คือคำว่า choose ครับ C H O O S E choose แล้วก็เครื่องหมายโคลอน แล้วก็ใส่คำที่เป็นตัวเลือกลงไปนะครับ แต่ละคำก็จะมีเครื่องหมาย slash กั้น คำไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเป็นเฉลยนะครับ ให้ใส่ดอกจันข้างหน้าคำศัพท์นั้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็เซฟ ไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเซฟไฟล์เสร็จนะครับ เซฟไฟล์เสร็จนะครับ ไฟล์ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเซฟไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ถ้าคุณครูต้องการส่งไฟล์นี้หรือส่งแบบฝึกหัดนี้ให้เด็กทำ คุณครูก็สั่ง Copy ตรงนี้ครับ Copy ตรงนี้นะครับ Copy เสร็จแล้วคุณครูก็ไปวางในกลุ่ม LINE ก็ได้ หรือส่งไปตามในช่องแชทก็ได้นะครับ ให้เด็กนักเรียนทำ พอเด็กนักเรียนทำเสร็จนะครับ คุณครูก็อาจจะให้เขาทำให้เสร็จแล้วก็บอกคะแนนเฉลยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณครูก็ให้เด็กแคปหน้าจออันนี้ครับ ส่งคุณครูนะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีการแคปหน้าจอมานะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันแคปหน้าจอแล้วมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูวิธีการให้เด็กส่งเป็นอีเมลเข้าหานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ เราก็จบที่เรื่องของประเภท drop down นะครับ worksheet แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ พอจบคลิปวิดีโอนะครับ คุณครูก็ลงชื่อใต้คลิปไปก่อนนะครับ ใต้คลิปไปก่อน ส่วนชิ้นงานที่ต้องส่งสุดท้ายเนี่ยผมเล่าให้ฟังคร่าวๆไว้ก่อน พอถึงดูครบหมดทุกคลิปทำหมดทุกครบทุกแบบฝึกหัดนะครับ ผมจะให้คุณครูนะครับทำแบบฝึกหัดแบบนี้นะครับ ส่งงานให้ผมเอาแค่ 2 แบบฝึกหัดพอที่คุณครูสนใจ 2 แบบฝึกหัดนะครับ โดยเวลาส่งงานนะครับ คุณครูก็ copy link เนี่ยครับ ส่งมาให้ผมในกลุ่ม Line PLC ของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบตัวอย่างแบบฝึกหัดที่ 1 เราเรียกว่า drop down นะครับ ผมจะมีแบบนี้ให้คุณครูดูนะครับ อีกประมาณสัก 10 แบบ 10 ลักษณะ worksheet คุณครูก็ดูว่าคุณครูชอบอันไหนนะครับ คุณครูถนัดอันไหนทำมาให้ผมดูเป็นตัวอย่าง 2 ลักษณะของ worksheet นะครับ เพื่อมาส่งงานชิ้นสุดท้ายนะครับ ส่วนแต่ละคลิปแบบนี้นะครับ คุณครูก็แค่ลงชื่อใต้คลิป เพื่อให้รู้ไว้ว่าได้เข้ามาศึกษาแล้วนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าฟังไม่ทันนะครับ ก็ดูคลิปย้อนหลังก็ได้ หรือถ้าดูคลิปย้อนหลังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ